สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอแอปพลิเคชัน Yoyi Box นะครับ
ซึ่งเราได้พัฒนาขึ้นมาเพื่อลดปัญหาที่ผู้ใช้งานได้พบเจอจริงนะครับ โดยปัจจุบันนะครับตู้ Yoyi Box ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการรับส่ง แต่จากการใช้งานจริงนะครับ พบว่าผู้ใช้หลายคนยังเจอปัญหาอยู่นะครับ เช่น ไม่รู้ว่าพัสดุจะมาส่งเมื่อไหร่ ไม่แน่ใจว่าตู้ว่างหรือเปล่านะครับ ขั้นตอนที่ใช้งานซับซ้อนนะครับ ต้องสลับไปมานะครับ เพื่อลดปัญหาเหล่านี้เราจึงพัฒนาแอปพลิเคชัน Yoyi Box ให้สามารถจัดการทุกขั้นตอนได้ในแอปเดียว โดยไม่จำเป็นต้องสัมผัสหน้าตู้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Yoyi Box นะครับ ซึ่งเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะมีให้เข้าสู่ระบบกับสมัครสมาชิกนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้ใช้ใหม่ก็กดสมัครใช้งานครับ ก็จะมีให้เลือกประเทศครับ แล้วก็กรอกหมายเลขโทรศัพท์ครับ หลังจากนั้นจะได้รับรหัส โอ ที พี ครับ ก็นำรหัส โอ ที พี มากรอกครับ แล้วก็ให้กรอกชื่อนามสกุลครับ แล้วก็ข้อมูลส่วนตัว แล้วก็สร้างบัญชีครับ จะเจอกับหน้ายินดีต้อนรับครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานก็จะมีฟังก์ชัน แปด ฟังก์ชันนะครับ ภายในหน้าหลักครับ แล้วก็จะมีหน้า e-wallet นะครับ ที่โชว์ยอดเงิน แล้วก็แสดงประวัติการทำรายการต่างๆ แล้วก็มีหน้าโปรไฟล์ที่มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ครับ แล้วก็มีการแก้ไขข้อมูล เรามาดูในส่วนฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันของเราคือฟังก์ชันแรกนะครับ เป็นฟังก์ชันการรับนะครับ ก็จะให้เรานำรหัสรับพัสดุนะครับ มากรอกครับ ซึ่งสามารถดูได้ที่แจ้งเตือนนะครับ แล้วก็นำมากรอกครับ หลังจากนั้นก็จะโชว์รายละเอียดสินค้าและค่าใช้จ่ายครับ เราสามารถเลือกชำระเงินได้นะครับ เมื่อกดมานะครับ จะโชว์เกี่ยวกับ ตรวจสอบรายการนะครับ แล้วก็กดชำระเงินครับ ต่อมานะครับจะเป็นฟังก์ชันในการส่งนะครับ ก็จะมีการจัดส่งอยู่สองอย่างนะครับ คือจัดส่งโดยสถานี แล้วก็จัดส่งโดยล็อกเกอร์นะครับ จัดส่งโดยล็อกเกอร์ แล้วก็จะมีการกรอกข้อมูลติดต่อนะครับ เกี่ยวกับผู้รับผู้ส่งนะครับ แล้วก็เลือก เอ่อตู้ได้นะครับ แล้วก็บอกกรอกข้อมูลขนส่งครับ แล้วก็กดยอมรับนะครับ จากนั้นกดสั่งซื้อครับ จะโชว์รายละเอียดสินค้าของเรานะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับ เลือกชำระเงินได้ครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันในการฝากนะครับ เราสามารถเลือกตู้ที่จะฝากได้นะครับ แล้วก็เลือกขนาดไซส์ของการจัดเก็บได้นะครับ แล้วก็ให้เรากรอกเบอร์โทรผู้รับครับ หลังจากนั้นจะเจอกับตู้ที่มีสามล็อกด้วยกันนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ คือตู้ที่ไม่ตรงกับขนาดนะครับ สีเขียวคือตู้ที่ว่างนะครับ สีเหลืองคือตู้ที่ไม่ว่างครับ ให้เราเลือกตู้ที่ว่างนะครับ หลังจากนั้นกดถัดไปครับ ระบบจะให้เรานำพัสดุไปใส่ที่ตู้นะครับ เมื่อใส่เสร็จเราก็กดถัดไปครับ หลังจากนั้นจะขึ้นว่าจัดเก็บสำเร็จนะครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันในการนำออกนะครับ ให้เรากรอกรหัสนำออกนะครับ ก็จะโชว์ยอดเงินที่เราต้องชำระนะครับ ก็สามารถเลือกวิธีการชำระเงินได้เช่นกันครับ แล้วก็กดชำระเงินครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันในการตรวจสอบสถานะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้นะครับจะเป็นการโชว์สถานะของขนส่งครับแบบเรียลไทม์ทำให้เราทราบได้นะครับว่าขนส่งจะส่งพัสดุของเราถึงไหนแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการสะสมแต้มนะครับ ซึ่งในส่วนด้านบนนะครับจะเป็นข้อมูลของเราแล้วก็จำนวน point ของเรานะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นประวัติการทำรายการแต้มของเราครับ ซึ่งเราสามารถแลกคูปองได้นะครับ การแลกคูปองของเรามีสองอย่างด้วยกันนะครับ คือเป็นสิทธิ์แลกซื้อนะครับ สามารถเลือกดูรายละเอียดได้นะครับ แล้วก็เป็นคูปองส่วนลดนะครับ ก็สามารถแลกได้เช่นกันครับ หลังจากนั้นกดแลกคูปองครับ ต่อมาจะเป็นประวัติการใช้ตู้นะครับ เราสามารถดูประวัติการใช้ตู้ของเราได้ที่นี่นะครับ จะโชว์รายการต่างๆ ที่เราเคยใช้ตู้นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ จะบอกถึงวิธีขั้นตอนการใช้งานภายในแอปนะครับ ว่าใช้งานยังไงนะครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ